สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในชื่อช่องใหม่ชื่อว่า JL Lifestyle Thai Dutch นะคะ จากเดิมชื่อ Lifestyle in Netherlands เนาะก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe ให้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะรีวิวซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศเยอรมนีนะคะ ที่มีสาขาเยอะมากในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือ Lidl นั่นเองนะคะ ถ้าพูดคำนี้ถ้าใครๆอยู่แถบยุโรปเนาะก็จะรู้จักกันดีนะคะ ใน Lidl เนี่ยก็คือจะมีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของกิน เครื่องดื่ม ขนมปังคุกกี้ช็อกโกแลต คือมีเยอะมากนะคะ ถ้าใครนะคะมาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วอยากซื้อของในราคาที่ย่อมเยาสามารถเข้าไปซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต Lidl นะคะ แล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศเนเธอร์แลนด์จริงๆเลยก็คือเป็นของยัมโบ้นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองเนาะยัมโบ้แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวซูเปอร์มาร์เก็ต Lidl ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าข้างในมีของอะไรบ้างนะคะ แต่จะขอบอกก่อนว่า Lidl แต่ละสาขาจะมีของขายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าภาพรวมหรือว่าโดยรวมของก็คือจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาไปติดตามรับชมกันค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราเดินเข้ามาก็จะเจอเป็นโซนผักที่เขาแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมีราคาบอกเรียบร้อยนะคะทุกคนมีทุกอย่างนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีพวกโซน ของดองนะคะที่เขาทำไว้แล้วเนาะหรือว่าพวก กระปุกไซรัปต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาดองนะคะ คืออร่อยมากเราชอบกินกับข้าวผัดนะคะ นี่นะคะมีเยอะเลยมีหลายอย่างนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องทั่วไปเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกโซนผลไม้โซนผักนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาจากทางด้านหน้าประตูนะคะ นี่ก็จะมีผลไม้ทั่วไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแครนเบอร์รี่เนาะ องุ่นนะคะ สับปะรด กีวีนะคะ ก็มีแตงแคนตาลูป มีลูกพลับแตงโมนะคะ มีแอปเปิล เยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกแพรนะคะ เราชอบกินมาก นี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคน นี่ก็จะมีเนื้อหมูลดราคาอยู่นะคะ นี่เราก็เอาเนื้อหมูสันในไป1แพ็ค นี่นะคะ พวกนี้ก็จะมีโซนเนื้อทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นพวกปลานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ พวกเนื้ออกไก่ต่างๆนะคะ นี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะทุกคน แล้วก็มีอาหารทานเล่นนะคะ พวก snack ต่างๆเนาะ พวกชีส พวกไส้กรอก พวก มะกอกดองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก หมูแผ่น ไก่แผ่นต่างๆนะคะ สำหรับอาหารเช้าเนาะ ที่เขาทานกับขนมปังกันนะคะ ใส่พวกแซนด์วิชเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูลมควันนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก น้ำดื่มนะคะ น้ำส้มคั้นเนาะ นี่โยเกิร์ตนะคะทุกคน นี่นะคะ มีเยอะค่ะ ใครอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ เชิญเลย อันนี้ก็เป็นพวกชีสอาหารแพ็คนะคะ นี่ปลาแมคเคอเรล อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปลาหมัก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไก่บดนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นพวก เนื้อไก่หรือเนื้อหมูต่างๆที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าบดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ จะเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ แครอทเราก็จะชอบซื้อเป็นแพ็คแบบนี้เนาะ เอามาทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะ เยอะนะคะ มีฟักทองนะคะ มีถั่วฝักยาว มีบีทรูทนะคะทุกคน มีบรอกโคลี นี่นะคะ เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นผักโขม ใบผักโขม พวกกะหล่ำม่วง กะหล่ำขาวต่างๆนะคะ ดอกกะหล่ำเนาะ ผักกาดขาวนะคะ ถั่วลันเตา ถั่วหวาน นี่นะคะ คือมีเยอะ อยากได้อะไรซื้อเลย มีเห็ดนะคะ นี่เห็ด เอามาทำแกงเห็ดอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ บวบฝรั่งเนาะ อร่อยค่ะ ก็จะเป็นโซนพริกหยวกนะคะ มีขายเป็นแพ็คหรือขายเป็นลูกด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ขิงค่ะทุกคน ซื้อไปทำข้าวมันไก่ อันนี้ก็จะเป็นพริกหยวกเป็นแพ็ค อันนี้เป็นผักนะคะ มีสะระแหน่ผักชีนะคะ หรือว่า ใบแมงลักบ้านเขานะคะทุกคน นี่นะคะ หอมใหญ่นะคะทุกคนมีหอมแดงหอมแขกนะคะมันฝรั่ง กระเทียมนะคะทุกคน นี่นะคะมันฝรั่งก็จะมีแบบสีขาวแล้วก็สีแดงอันนี้พริกนะคะพริกคล้ายๆพริกชี้ฟ้าแต่ว่าไม่เผ็ดนะคะ นี่นะคะมีเป็นแพ็คใหญ่ๆ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยนะคะเป็นส้มเนาะ แล้วก็จะมีคล้ายๆมะนาวนะคะอะโวคาโด นี่นะคะ แล้วก็มะนาวอันนี้เนาะเป็นเลมอนนะคะเป็นมะนาวอันนี้ผักสลัดแตงกวา มะเขือเทศนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนอาหารทั่วไปนะคะเต้าหู้ทอดอาหารเจต่างๆมีเนื้อหมูเขาก็จะแยกเป็นโซนๆไว้นะคะ เนื้อแพ็คหรือว่าพวกบาร์บีคิวที่เขาหมักเรียบร้อยแล้วนะคะไส้กรอกเนาะ มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะคะทุกคนอันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อาหารของที่นี่นะคะเขาก็จะแพ็คใส่แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปหั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมู3ชั้นนะคะเราชอบเอามาทำหมูกรอบนะคะ นี่ก็จะมีแบบหมักบาร์บีคิวไว้แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีราคาบอกติดไว้นะคะ นี่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงนะคะเยอะเลย อันนี้มีน้ำจิ้มปอเปี๊ยะด้วย น้ำมันนะคะพวกเนยต่างๆนะคะเนยเค็มเนยจืด นะคะ ซอสต่างๆซอสมะเขือเทศมายองเนสอันนี้ก็เป็นทูน่านะคะ นี่ทุกคนเราเจออันนี้ นี่นะคะแคบหมูนะคะ นี่ เอาไปกินกับส้มตำนะคะทุกคนมีแบบใส่ผงบาร์บีคิวด้วยนะคะ นี่ จับแล้วจับอีกนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกต้นไม้ต่างๆนะคะไม้ประดับในบ้านนะคะตกแต่งบ้านเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะทุกคน เราก็จะซื้อพิซซ่ากันนะคะ เลือกหน้าอยู่นะคะตอนนี้ มีอาหารแช่แข็งหลากหลายมากเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นไก่บาร์บีคิวนะคะ ซื้อเสร็จแล้วเราก็มาจ่ายเงินที่เครื่องจ่ายเงินอัตโนมัตินะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านกันเนาะก็รีวิว Lidl นะคะ วันนี้ถ้าใครอยากได้อะไรนะคะ ใครที่มาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วอยากหาซื้อของที่มันราคาถูกเนาะก็ดูสัญลักษณ์ Lidl หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ต Lidl หรือว่ายัมโบก็ได้นะคะ เป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์เลยเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย